ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกวอลเลย์บอล seavleague สนามแรกที่เวียดนาม โดยไทยเราสามารถเก็บชัยชนะได้ สาม นัดรวด โดยในชัยชนะ สอง นัดแรกที่เจอกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ เราเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น โดยการชนะ สามต่อศูนย์ เซตทั้งสองเกม ในเกมนัดปิดสนามที่ต้องเจอกับเจ้าภาพเวียดนาม ทั้งสองทีมมีเดิมพันสูงด้วยกันทั้งสิ้น โดยเวียดนามก็ต้องการเอาชนะไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ และเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าวอลเลย์บอลของเวียดนามได้พัฒนามาเทียบเท่าไทยแล้ว ส่วนไทยก็ต้องการชนะ เพื่อต้องการกอบกู้ศรัทธาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย และต้องการพิสูจน์การเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ทั้งสองทีมจึงจัดชุดใหญ่ใส่หนักด้วยกันทั้งคู่ โดยเจ้าภาพเวียดนามส่งทั้งโฟทีและบิ๊กเตียนลงคู่กัน ส่วนไทยก็จัดชุดหลักลงตั้งแต่เซตแรก ในเซตแรกไทยนั้นเล่นได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเวียดนามก็ผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน หลายลูกที่เป็นลูกง่ายเวียดนามก็พลาด แสดงให้เห็นถึงความกดดันของทางทีมเวียดนามที่ค่อนข้างมีมาก จุดหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการเล่นร่วมกันของทานทิทานทุยกับบิ๊กเตียน ที่ดูเหมือนว่าจะขาดขาดเกินเกิน ทำให้ไทยชนะเซตแรกไปอย่างไม่ยากเย็น ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แต่เซตที่สองเวียดนามก็เล่นได้ดีขึ้นมาก ทางโค้ชเหงียนต้วนเกียรติดูเหมือนว่าจะค้นพบทางสว่าง ว่าทานทิทานทุยกับบิ๊กเตียนไม่สามารถลงสนามพร้อมกันได้ จึงเลือกที่จะเก็บโฟทีเอาไว้ข้างสนาม และให้บิ๊กเตียนเป็นพระเอก ซึ่งเกมก็ดีขึ้นจริงๆ สามารถเบียดเอาชนะไทยไปได้ในเซตที่สอง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ในเซตที่สามทางฝั่งเวียดนาม ก็ใช้แผนการเล่นที่ดูไม่ซับซ้อน คือทำยังไงก็ได้ให้บิ๊กเตียนได้ขึ้นตบ เราเลยจะเห็นว่าแทบทุกครั้ง ทุกคนจะส่งบอลไปให้บิ๊กเตียน และทางบิ๊กเตียนก็ได้เทคตัวขึ้นตบทีไรดูเหมือนว่าไทยก็จะเอาไม่อยู่เหมือนกัน ตบโคตรโหดโคตรแรง จนเวียดนามเอาชนะไทยไปได้ในเซตที่สาม ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ซึ่งมาถึงตอนนี้แฟนๆเวียดนามต่างมองถึงชัยชนะในแมตช์นี้แล้ว แต่ในเซตที่สาม ไทยก็สามารถเอาชนะคืนได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้เสมอกัน สองต่อสอง เซต ก็ต้องมีเซตที่ห้าตัดสิน และไทยก็เอาชนะไปได้ในเซตตัดสิน สิบห้าต่อสิบสาม ชนิดที่ว่าใจหายใจคว่ำกันแบบสุดๆ ทีมไทยชนะ สาม เกมรวดมี แปด คะแนน คว้าแชมป์ของการแข่งขันสนามแรกไปครอง ส่วนเวียดนามชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนน จบไปที่รองแชมป์ ส่วนฟิลิปปินส์จบอันดับ สาม และอินโดนีเซียจบที่อันดับ สี่ จะว่าชนะแล้วดีใจไหมมันก็ดีใจนะ แต่มันโล่งใจมากกว่า เพราะถ้าไทยแพ้ขึ้นมา รับรองได้ว่าโลกโซเชียลไม่สงบสุขแน่นอน พอเราชนะมาก็พอที่จะกล้อมแกล้มไปได้ แต่ก็เป็นผู้ชนะที่ไม่ค่อยกล้าคุยโม้โอ้อวด ทำตัวเงียบๆเรียบร้อย ต่างจากฝั่งเวียดนามที่แม้จะแพ้ แต่บรรดาชาวเน็ตเวียดนามก็ออกมาชื่นชมทีมตัวเองว่ากำลังก้าวมาทัดเทียมเบอร์หนึ่งในอาเซียนแบบไทยได้แล้ว หลังจากที่จบเซตแรกแฟนชาวไทยต่างคิดว่าแมตช์นี้ไม่น่าจะยากเย็นอะไรสำหรับเรา แต่สุดท้ายกว่าจะชนะได้ก็เลือดตาแทบกระเด็น ทำให้เราฉุกคิดและมีคำถามว่าวอลเลย์บอลของไทยเรากำลังถอยหลัง หรือทีมอื่นกำลังพัฒนา เพราะแม้จะชนะแต่รูปแบบการเล่นความผิดพลาดหลายครั้งในสนาม ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี้คือการที่เวียดนามเน้นใช้บิกเตรียนเป็นศูนย์กลาง แบบที่ว่า โฟทีโดนเปลี่ยนออกและแทบไม่ได้เห็นอีกเลย และเราเองก็รับมือลูกตบของบิกเตรียนแทบไม่ได้ โดยสถิติการทำคะแนนของบิกเตรียนในนัดนี้ทำไปได้มากถึง สี่สิบเอ็ด คะแนน มันมากแบบไม่น่าเชื่อ นี่ถ้าไม่มีข้อกังขาในเรื่องเพศของบิกเตรียน รับรองว่าทั่วโลกจะตั้งหน้าชื่นชมนักวอลเลย์บอลคนนี้ว่าสุดยอด แต่เมื่อมีเรื่องเพศของบิ๊กเตรียนเข้ามายังเป็นปริศนา จากเสียงชื่นชมก็กลายเป็นเสียงก่นด่า เพราะสถิติการทำคะแนนของบิ๊กเตรียนมันเกินมนุษย์มนา อย่างที่บอกไปว่าเราจะได้เห็นทุกการเล่นการส่งบอล เป้าหมายคือบิ๊กเตรียนคนเดียว แม้ทั่วโลกจะก่นด่า หรือคนส่วนใหญ่จะตั้งคำถามเรื่องเพศของบิ๊กเตรียน แต่ก็ดูเหมือนว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจะไม่สนใจใดๆ บางครั้งก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า พวกเขาภูมิใจแบบนี้จริงๆ และพวกเขาไม่สงสัยในเพศของบิ๊กเตรียนจริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นทีมไทยทำแบบนี้บ้าง รับรองว่าแฟนกีฬาชาวไทยได้สาปแช่งสมาคมจนไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอน เพราะมันคือเรื่องของศักดิ์ศรี ก็จึงไม่แปลกนะครับที่ไม่ว่าเวียดนามจะเล่นดียังไงก็ไม่มีใครรัก อันนี้ไม่ได้พูดมั่วๆนะครับ เพราะจากการไปส่องคอมเมนต์แฟนๆชาติอื่นก็ไม่เห็นมีใครชื่นชมเวียดนามเลย ส่วนหนึ่งที่ผลงานของทีมไทยออกมาไม่ค่อยน่าประทับใจ แม้จะคว้าแชมป์ได้ เพราะการเล่นของเรายังเต็มไปด้วยปัญหา ลูกง่ายๆก็พลาด ลูกที่น่าตบให้ตายก็ทำไม่ได้ พอขอเวลานอก โค้ชก็แก้เกมแบบที่ลูกทีมก็ไม่ค่อยฟัง เพราะดูเหมือนไม่รู้จะแก้ยังไง แต่ทางนายกสมาคมวอลเลย์ก็บอกมาแล้วว่า โค้ชยะจะคุมทีมไทย จนจบ ซี วี League เท่านั้น ก็ทนๆเอาหน่อยแล้วกันนะครับ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอีกนิดเดียว โดยการแข่งขัน ซี วี League สนามที่สอง จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ที่จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม โดยนัดแรกไทยเราจะพบกับฟิลิปปินส์ในวันที่ เก้า ในเวลา สิบแปดนาฬิกา นัดที่สองจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ สิบ สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ส่วนนัดสุดท้ายจะเป็นการวัดฝีมือกับเวียดนามในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเวียดนามจะขนทัพชุดใหญ่มาเยือนไทยหรือเปล่า ถ้าบิ๊กเตียนนำทัพมาไทยแล้ว ไทยยังไม่หาวิธีแก้เกมลูกตบมหาปลัยของบิ๊กเตียนได้ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายพลาดพลั้งในศึกครั้งหน้าก็ได้ เอาเป็นว่ายังไงก็รอให้กำลังใจนักตบสาวไทยกันต่อไปในสนามหน้า ไม่ว่าจะเล่นดีหรือไม่ดี สุดท้ายแล้วแฟนๆ ก็จะอยู่ข้างพวกคุณเสมอ สู้ต่อไปวอลเลย์บอลสาวไทย ยังไงช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ช่องจานบอยชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ